สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมป่าเตยค่ะ ป่าเตยหน้าบ้านนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ นี่ค่ะ เตย ตอนนี้แดด <laughs> แดดเริ่มแรงแล้ว คือป่าเตยนะคะ ข้างๆเสาไฟนี่นะคะ งามอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเอาไว้ต้มน้ำ ต้มน้ำกินเนาะ เนี่ยค่ะ ใครเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ขอเอาไปต้มน้ำค่ะ หอมนะคะเพื่อนๆ คือเตยหอมค่ะ อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยหอม แต่แขนงดีเยอะ มีไว้ประจำบ้านเนาะ ดู ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรหรอก พอดีมีใบก้ามปูปลิวมาแล้วก็โกยๆมาโรยตามโคนเอาไว้ กองทับๆเอาไว้ งามค่ะ ดูก็ <laughs> โคนเสาไฟนู่นเลยค่ะ เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เยอะ เรียกว่าเป็นป่าเตยได้เลยค่ะ ป่าเตยหน้าบ้านเลยนะคะ ติดถนนเลยค่ะเพื่อนๆ ลามออกมาถึงเส้นขาวแล้วเนี่ย <laughs> ล้ำเขตถนนแล้ว เตยค่ะ เตยหอมนะคะ ยาวเกินก็ตัดทิ้งก็มีนะคะเนี่ย เยอะเกิน ดูแตก พอตัดทิ้งแล้วก็จะแตกแบบเนี้ย เต็มไปหมด ปลูกแล้วเขาก็ลุกลามเนาะ แต่ก็เราก็ไม่เอาทิ้งเนาะ เอาไว้อย่างนี้แหละ ไม่ได้กินก็เอาไว้ดูแบบสีเขียวๆให้เย็นตาเนาะ บำรุงสายตาด้วยสีเขียวๆเนี่ยแหละค่ะ เตยงามๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะเตยนี่ค่ะ เห็นไหมคะใบก้ามปูก็ร่วงลงมาแล้ว <laughs> ได้ปุ๋ยจากใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ
ฝักทองถ้าคิ้วเก่า แห้งไม่เสีย เนี่ยจ้ะ ซักจน